สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม ก็เมื่อวานนะคู่ลิเวอร์พูลที่ให้ไปก็กดไป ห้าศูนย์ นะ โอ้โห กินเต็มทุกราคาเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลคู่ อ่าเชลซีนะครับผมเจอกับแลนส์นะครับผมสเตทแลนส์นะครับ ก็จะมาวิเคราะห์ให้ดูในคู่นี้นะ อย่างแรกเลยเดี๋ยวเราไปดูสถิติกันก่อนเลยนะครับ เชลซีสเตทแลนส์นะครับผม อ่า มานับของทางเชลซีนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ลูกนะครับผมเชลซีทำได้ สิบ ลูก ส่วนสเตทแลนด์นะครับผม ทำไป สอง สาม สี่ ห้า ลูกนะครับ ก่อไป ห้า ลูก อันดับกับคะแนนนะมาดูกันเชลซีอยู่อันดับที่หนึ่งคะแนนสี่นะ อันดับที่หนึ่งคะแนนสี่ ส่วนแลนด์นะครับผมอันดับสี่คะแนนหนึ่ง โอเคครับ ดูราคาต่อรองนะครับเชลซีต่อ หนึ่งจุดห้า นะสูงสาม ต่อเจ้าบ้าน หนึ่งจุดห้า สูงสาม โอเคครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ผลกันนะครับว่าสูตรจะให้อะไร สูตรก็ให้ออกมาแล้วจะมีโอกาสสูง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเขาแนะนำมาสูงแรกแล้วก็สูงเต็มนะครับ โอกาสสูงแรกก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสสูงเต็มด้วยนะครับ ส่วนทางโอกาสที่ใครจะชนะก็เป็นโอกาสของ เจ้าบ้านนะครับเชลซีมีโอกาสอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แลนด์มีอยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คู่นี้ก็จัดไปเลยครับสูงแรกสูงเต็มเชลซีนะโอเคครับ แต่ก็เน้นเน้นสูงเน้นสูงเต็มได้ครับเน้นสูงเต็ม โอเคนะครับ